สวัสดีครับผมแอดมินแจ็คนะครับกลุ่มรักคนรักหนังสติ๊กไทยแลนด์นะครับ ก็วันนี้มีหัวข้อนะครับมาคุยกับสมาชิกนะครับถือว่ามามาเล่าให้กันฟัง นะครับพอดีเป็นคำถามที่ผมเจอบ่อยที่สุดอีกคำถามหนึ่งนะครับก็คือว่ามีสมาชิก หลายๆท่านนะครับ ทั้งมือใหม่มือเก่านะครับว่า แอดมินแจ็คใช้สูตรยางสูตรไหน นะครับทีนี้ ผมอธิบาย ให้หลายๆท่านฟังนะครับว่า สูตรยางไม่มีตายตัวขึ้นกับคนเราถนัดมีแต่นะครับ ผมไม่รู้ว่าคนคนคนอื่นแบ่งสูตรยางยังไงนะครับพวกสูตรยางยิงหนังสติ๊กแล้วนะนะครับ เลือกแบรนด์ยางยังไงนะครับก็คือผมจะ แบ่งเป็นสาม สามอย่างนะครับก็คือหนึ่ง สูตรยางสายเป้าสองสายล่าสามยิงทั่วไปครับสำหรับรีวิวของอะไรอย่างนี้ครับ อ่ามันจะใช้สามอย่างถามว่าอ่ะ อันแรกสายเป้าก่อนนะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าบางทีอ่าผมผมมาจากสายเป้านะครับผมผมคิดว่าหลายๆท่านนะครับเริ่มเล่นหนังสติ๊กทุกคนจะมาจากสายเป้าก่อนนะครับเริ่มยิงเป้าซื้อเป้ามายิงซึ่งเป้ามันจะอยู่ในระดับสายตานะครับเราก็จะจะถนัด อ่าองศานี้นะครับ ผมว่าองศาที่ยิงยากที่สุดคือระดับสายตานี่แหละที่ผมยิงมาทั้งหมดนะมุมสูงมุมต่ำเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่พอระดับสายตาเนี่ย ครับยิ่งยิงไกลๆเราต้องมันไม่ได้ตรงตลอดนะครับถ้าสูตรยางไม่ไม่ไม่แรงจริงก็จะโค้ง ต้องมี สูตรคำนวณในใจว่าต้องชดเชยหัวเท่าไหร่ต้องลดรังกระสุนเท่าไหร่ถ้ามันไกลห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเมตรนะครับทีนี้ถามว่าทำไมนะครับปกติสายเป้าเนี่ย ถ้าเราไปตัดสูตรยางแข็งๆหนาๆเช่น ศูนย์จุดหกห้า เมื่อก่อนผมเล่นหนังสติ๊กใหม่ๆไม่มีมันกลุ่มกลุ่มเรามันยังเล็กอยู่นะครับคนเล่นมันยังน้อยอยู่มันสัก ห้าหก ปีที่แล้ว นะครับก็ยี่สิบ สิบสาม ศูนย์จุดหกห้า ปัญหาตามมาคือมันจะแม่นแค่ไม่เกินยี่สิบนัดแรกจากนั้นมาครับมือสั่นครับมือสั่นอย่างเงี้ยยิงไม่ไหวต้องปวดแขนนะครับหลังๆมาก็มี หลายๆความรู้มันเริ่ม นะครับกลุ่มกลุ่มมันพอกลุ่มมันใหญ่ขึ้นนะครับ สูตรต่างๆนะครับหลายๆคนใช้อ่าตัวไหนได้ผลดีทั้งเอามาจากต่างประเทศด้วยอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็สรุปได้ว่าถ้าสายเป้าเนี่ยให้ตัดยางบางๆนะครับเพราะว่าเราจะได้ยิงนานๆนะครับเล็งได้นานๆโดยโดยที่เราไม่ปวดแขนยิงได้ทั้งวัน ผมเคยซ้อมยิงเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลยยิงอยู่นั่นแหละครับพอได้ยิงแล้วมัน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 เพลินแต่เมื่อก่อนอ่ะ สิบเก้า สิบสาม สิบเก้า สิบสอง ยี่สิบ สิบสาม ศูนย์จุดหกห้า ศูนย์จุดห้าห้าเงี้ยยิงแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงวางเหนื่อยนะครับ อันนี้ผมใช้ วี ไอ พี นะครับ ถ้าถ้าถ้าสายเป้าผมจะใช้ง่ามจีนนะครับ อันนี้ไม่มีผิดถูกนะครับ ขึ้นอยู่กับใครชอบนะครับ ผมมองว่ามันเหมือนอุปกรณ์กีฬา เช่น ถ้าเราวิ่งเราก็ต้องไปซื้อรองเท้าสำหรับวิ่ง แต่ถ้าเราใส่เที่ยวใส่อะไรก็ไปซื้อรองเท้าอีกอีกรุ่นหนึ่งที่มันสำหรับใส่เที่ยวใส่อะไร แต่ถ้าเป็นรองเท้าวิ่งมันก็จะมีลักษณะเฉพาะมันครับ เวลาเราเดินมันจะมี เหมือนระบบสปริงอยู่อยู่อยู่ตรงพื้นอ่ะ เวลามันจะส่ง มันจะส่งส่งน้ำอ่าเขาเรียกว่ามันจะมีแรงส่งทำให้เราไม่ต้องออกแรงเยอะ วิ่งไปมันจะดีดดีดเหมือนมันดีดอ่ะ นะครับ แล้วก็ support ข้อเท้า อันนี้ก็เหมือนกันครับ อย่างง่ามพวกนี้นะครับ แล้วก็มันจะเป็นหัวสำหรับยิงแข่งขันเลยนะครับ หัวตัวนี้มันจะเป็นถ้าถ้าเป็นหัวหัวของช่างหงมันจะเป็นสิบ สิบ ยี่สิบเอ็ดมิล กับ สิบหกจุดห้า ตัวนี้เป็น สิบหกจุดห้า เวลาหนีบหน้ายางอ่ะมันจะเต็ม ตัวนี้ผมตัดสูตร อ่าถ้าถ้าเป็นสายเป้าเขาเขาจะนิยมกันก็จะมี สิบแปด สิบ อ่าผมผมจะไล่จากบนลงล่าง สิบแปด สิบ สิบเจ็ด เก้า สิบหก แปด สิบห้า เจ็ด ประมาณนี้ครับ เส้นบางๆนะครับก็คือโคนนะครับ อย่างนี้ สิบหก แปด ก็คือโคน สิบ สิบหก มิล ปลาย แปด มิล ยาวผมเอาแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เพราะว่าผมยิงท่าแก้มมันจะนี้พอดี ยิงกับลูก เจ็ด หรือ เจ็ดจุดห้า มิลนะครับ ถ้ายางถ้ายางเส้นเล็กเราไปใส่ลูกหนัก แปด มิลเนี้ยมันก็มันก็ยิงได้นะ ไม่มีปัญหานะครับ แต่บางทีถ้าเรายิงสัก สิบห้า เมตรลูกลูกมันจะย้อยที่ผมเคยยิงนะ ถ้าผมหนีมาที่ลูก เจ็ด มิลยิงได้ทุกระยะนะครับ เห็นไหมครับ เล็งได้เป็น ห้าหก นาทีโดยที่แขนไม่สั่นนะครับ แล้วยางไม่ขาดง่ายด้วยนะครับผม ปกติยิงเป้าไม่เกิน สิบห้า เมตรหรอกครับที่เขายิงกันก็จะเป็นสูตรประมาณนี้นะครับ สิบ สิบแปด สิบแปด สิบ โคน สิบแปด ปลาย สิบ หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ สิบแปด สิบ สิบเจ็ด เก้า สิบหก แปด นะครับ ถ้ายาง ถ้ายางมันหนาๆเช่น ศูนย์จุดห้าห้า ศูนย์จุดห้าศูนย์ ผมก็จะตัดสัก สิบสี่ เจ็ด นะครับ แต่ถ้ายางมันบางๆ เช่นเบอร์ความหนายาง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ก็ตัด สิบเจ็ด เก้า หรือ สิบแปด สิบ ครับ แต่ปกติผมยิง ศูนย์จุดสี่ห้า ผมก็จะตัดสัก สิบหก แปด นะครับ พอดีเลย ผมจะยิงอยู่สองเบอร์คือ ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ สายล่านะครับ สายล่าก็จะมีทั้งยางสั้นยางยาว อ่ะ ทีนี้ ผมอ่า เดี๋ยวเอาสายเป้าก่อนนะครับ ทีนี้พอเรายิงสายเป้าเราก็ต้องมีเพจ เห็นไหมครับ ผมตัดกับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ ตัดกับพี่ม่อนนะครับ ม่อน มนธนาทิพย์หรืออะไรสักอย่างที่อยู่เชียงรายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตร สิบสอง แปด แผ่นหนึ่งมันตัดได้สองสูตร ตัวนี้ผมก็เลยใส่สูตรของของ ที ที เอฟ ไปด้วยนะครับ อ่า สิบสี่ เจ็ด สิบเจ็ด เก้า นะครับ เริ่มจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ จนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ โอเค แล้วก็จะมีเพจตัวนี้ นะครับสิบหกแปดเพจหลักผมเลยถ้าถ้าตัวไหนผมใช้บ่อยผมจะเอาแค่สูตรเดียว จะได้ตัดทีละเยอะๆนะครับอ่าโอเค ต่อไปสายล่านะครับทีนี้สายล่า ยางก็ต้องหนาขึ้นมาหน่อย ผมจะพูดถึงสายล่ายางยาวก่อน ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับไม่ต้องตามผมมันแล้วแต่คนถนัดนะครับพอมาเป็นสายล่านะครับ เมื่อก่อนผมจะชอบยิง ศูนย์จุดห้าห้า อย่างเดียวเลย กับ ศูนย์จุดหก หกศูนย์หกห้า ด้วยซ้ำกวนนกไม่ตายนะครับจริงๆอ่ะเรายิงแค่ให้มันอยู่เราเดินไปเก็บเอา อันนี้ จะจะไม่ดราม่านะวิถีชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เอายางยาวก่อนนะครับผมลงตัวที่ สิบแปด สิบเอ็ด สองสามศูนย์ ไม่มีสูตรตายตัวนะขึ้นกับง่ามด้วยถ้าเราง่ามเบาๆเราไปใส่สูตรยางแข็งๆเวลายิงมันสะบัด ผมก็จะหา เบอร์ยางที่มันเหมาะกับง่ามแล้วก็สูตรยางนะครับ สูตรนี้อาจจะเหมาะกับง่ามนี้แต่เอาไปยิงง่ามอื่นยิงไม่ดีนะครับอันนั้นก็มีนะครับมันจะมีผมแบ่งได้เป็นง่ามหนักกับง่ามเบาถ้าง่ามหนักๆหน่อยก็ใส่สูตรยางหนาๆก็ยิงดีนะครับเพราะมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับตอนนี้ผมใช้ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ศูนย์จุดสี่ห้า ยางยาวผมจะยิงอยู่แค่สองเบอร์ สี่ห้า กับ ศูนย์จุดสี่ห้า กับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ตัด สิบแปด สิบเอ็ด นะครับโคน สิบแปด ปลาย สิบเอ็ด ความยาวแล้วแต่ช่วงแขนอันนี้ผมดึงฟูลนะครับ อ่า ก็จะได้สูตรนี้ นะครับ ก็ยิงลูก เจ็ดจุดห้า มิล เจ็ด มิลกับ เจ็ดจุดห้า มิล สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เมตรที่ผมสอยลงมาหมดละนะครับก็ ผมเล่นอยู่สองสูตรนะครับ สิบเจ็ด สิบเอ็ด สิบแปด สิบเอ็ด นะครับแต่ถ้ายางหนาๆขึ้นมาหน่อยบางทียางผมหมดอย่างเงี้ย มี ศูนย์จุดห้า เหลือผมก็จะมาตัด สิบหก สิบ หรือ สิบเจ็ด สิบ พอยางมันหนาเราก็ต้องตัดให้มันเส้นเล็กลงมาหน่อยความนุ่มมันจะได้เท่ากับ ยางเบอร์อ่อนๆนะครับอันนี้คือหลักการคิดนะครับ ต่อไปนะครับดูเพจยางยาวกันบ้าง ตอนนี้ก็จะมี สิบเก้า สิบ สิบเก้า สิบสาม สิบเอ็ด สิบเก้า ตัวนี้ผมก็ยิงอยู่นะเอาไว้ยิงไกลมากๆครับผมจะตัดหัวยางเผื่อไว้แล้วก็เป็นคอขวดนะครับ สมาชิกบางท่านมาใหม่อาจจะไม่รู้ว่าแอดแจ็คคอขวดกับไม่คอขวดมันต่างกันยังไงอันนี้มันจะตรงขึ้นมาน้ำปลายมันจะเรียว นะครับผมยิงดูเนี่ยคอขวดกับไม่คอขวดถ้าไม่คอขวดก็คือ มันจะตรงขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นไหมมันจะเฉียงเฉียงขึ้นมาไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้ง นะครับไอ้พวกคอขวดเนี่ยลูกมันจะพุ่งกว่าปกตินะครับเหมือนเรายิง สูตรยางเดียวกันระหว่างคอขวดกับไม่คอขวดอ่ะเหมือน เหมือนคอขวดอ่ะเหมือนลูกมันจะพุ่งเร็วกว่าที่ไม่คอขวดที่ผมดูได้นะลูกมันจะดีดๆหน่อย นะครับบางที มองไม่เห็นลูกหายกลางอากาศเลยใครชอบแบบนั้นก็ก็แนะนำคอขวด นะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเช่น สมมุติว่า เราตัด ศูนย์จุดห้าห้า อย่างเงี้ยถ้าเราตัดธรรมดายางมันแข็งไปผมก็จะมาคอขวดเพราะว่ามันจะมีส่วนที่เนื้อยางมันหายไปเยอะเวลามายิงมันก็จะนิ่มขึ้นลูกก็พุ่งขึ้นอันนี้ประโยชน์อีกข้อหนึ่ง นะครับแล้วก็ สิบเจ็ด สิบ สิบเจ็ด สิบเอ็ด อ่าอันนี้ผมเอาไว้ใช้กับยางศูนย์เบอร์ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับสูตรนี้ นะครับ ศูนย์จุดห้าห้า ส่วนไอ้สิบเจ็ด สิบเอ็ด เนี่ย ศูนย์จุดห้าศูนย์ ศูนย์จุดสี่ห้า ได้หมดนะครับ แล้วก็สูตรที่ผมใช้ประจำเลยก็คือ สิบแปด สิบเอ็ด นะครับ สิบเก้า สิบสอง ก็ใช้บ้างนะครับใช้บ้าง ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น สายล่ายางสั้นนะครับสายล่ายางสั้นก็ปกติผมยิงท่าแก้มบางคนก็หลังหูนะครับผมก็จะมีสูตร ที่ผมชอบใช้นะครับ ก็จะมี สิบเก้า สิบสอง สิบเก้า สิบ แล้วก็ ยี่สิบ สิบสาม กับ สิบเก้า สิบเอ็ด นะครับความยาวผมไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับผมจะยิงท่าแก้มอย่างเดียวผมถนัดท่าแก้มนะครับเพราะว่า ผมซ้อมยิงสายเป้าบ่อยนะครับมันก็เลยถนัดท่านี้นะครับผมใช้อยู่สองเบอร์นะครับผม ก็สำหรับเบอร์ยาง ศูนย์จุดห้าห้า ขึ้นไปนะครับ ศูนย์จุดห้าห้า ศูนย์จุดหกศูนย์ ศูนย์จุดหกห้า ครับผมจะยิงแค่ พี ไซส์อย่างเดียวนะครับ อันนี้ดีดีนะครับ ผมยิง ยี่สิบ สิบสาม เนี่ยนั่งยิงนกบนรถ พวกนกกระยางนกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สี่สิบห้าสิบเมตรยังไม่เหลือนะครับลูกเจ็ดมิลนะครับนกปากหางก็ปีกหักมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ยิงแบบรีวิวของเล่นๆนะครับไม่ต้องแข็งมากแล้วก็ไม่ต้องอ่อนมากเช่นบางทีไปสอยมะม่วงเล่นอย่างเงี้ย นะครับหรือว่าไปยิงกิ่งไม้ยิงอะไรแบบเน้นชัวร์เลยผมจะเอาค่ากลางๆก็คือพวก สิบเก้า สิบ สิบแปด สิบ สิบเก้า สิบเอ็ด อย่างนี้ก็ได้นะครับ ศูนย์จุดห้าห้า ศูนย์จุดห้าศูนย์ ยางเบอร์บางๆลงมาหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ นะครับตัวตัวนี้ล่าก็ได้นะครับล่าก็ได้ใส่กับลูก หกจุดสามห้า มิลหรือเจ็ดมิลเนี่ย สี่สิบห้าสิบ เมตรผมก็ยิงมาละนะครับหัวทิ่มหมดนะครับ นุ่มๆนะครับตัวนี้นุ่มๆดีแล้วก็ สิบเก้า สิบเอ็ด นะครับอันนี้สายล่าเวียดนามเขาก็ใช้กันแต่หลักๆเขาจะใช้ สิบเก้า สิบสอง สิบเก้า สิบสาม นะครับแต่ใครชอบนุ่มๆยิง สามสิบ เมตรหวังผลได้ก็พวกนี้ได้นะครับ รีวิวของแล้วก็ สิบหก สิบ นะครับเอาสั้นเอายาวก็ได้นะครับตัวนี้ผมเอา สายเป้า นะครับสายเป้ายางยาวหรือยางสั้นก็ได้นะครับ สิบหกสิบ อันนี้ก็ยิงดี คร่าวๆจะอยู่ประมาณนี้นะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนเรานะครับถ้าผมยิง ยิงเป้ายางยาวผมก็จะใช้ตัวนี้ สิบแปด สิบหก ร้อยเก้าสิบ เวลาดึงก็จะ คูณพอดีเห็นไหมครับ ถ้าหาผมก็จะเอาสัก สักร้อยร้อยหกสิบมันก็จะได้ประมาณ half นะครับ ก็เลือกให้ตรงกับวัตถุประสงค์ นะครับ แล้วเราจะยิงสนุกยิงแม่นขึ้นนะครับ เมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีคนให้ความรู้แบบนี้ ผมเล่นมาห้าปีแล้วจริงจังมากนะครับ มีงานอดิเรกเดียวที่ผมทำ ตอนนี้ ในระยะ สี่ห้าปีมานี้ นะก็คือยิงหนังสติ๊ก ผมจริงจังกับทุกอย่างที่ผมทำนะครับ ซ้อมทุกวันนะครับ หมดกับมันเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ซ้อมหลายๆแบบถ้างั้นมันจะเกิดความเบื่อนะครับ อ่า หลายๆท่านยิงไปยิงมาแล้วหลายคนเลิก เลิกเพราะว่าบางทีเราเราเล่นแค่อย่างเดียว นะครับ ผมเนี่ย เคยบอกกับพี่ๆในกลุ่มแล้วว่าถ้ายิงยางยาวไม่ได้อย่าเพิ่งเลิกเล่นหนังสติ๊กมันยิงสนุกมากนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งบางทีเรายิงยางสั้นยางยาวได้ละมันจะเบื่อ พอพอเบื่อสายเป้าผมก็จะไปหาล่าหายิงกิ่งไม้อะไรเล่นมุมสูงมุมต่ำบ้างนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะหันมาเล่น ที ที เอฟ ครับ ที ที เอฟ นี่ยิงสนุกมาก ทั้งยางสั้นยางยาวนี่ไปยิงเมื่อวานยางขาดละนะครับ ผมซ้อมเนี่ยถ้าถ้าเป็นฟอร์คอนเนี่ยวันละสิบกว่าเส้นนะครับ ยางขาดมันมันขาดง่ายอยู่ แต่ถ้าเป็น P size เนี่ยมีวันละสี่ห้าเส้นแน่นอนนะครับ อันนี้ยิงดีนะ ผมชอบที่สุดเลยคือตัวนี้ แต่มันขาดง่ายนะครับ แต่ก็ร้อยห้าสิบบวกอยู่นะครับ ก็ ที ที เอฟ ไม่ว่าสั้นหรือยาวยิงดีหมดนะครับ สูตรยางเหมือนกันแนวคิดเหมือนกันนะครับ ถ้าเป้าผมก็จะตัดบางๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าล่าก็จะตัดหนาๆหน่อย นะครับ ยิงให้ได้ทุกสไตล์นะครับ เพราะมันคือหนังสติ๊กนะครับ คืออุปกรณ์กีฬานะครับยิงแล้วสนุกมากนะครับ แต่ว่า เราต้องดูวัตถุประสงค์เราก่อนว่าวันนี้เราจะล่า เราจะยิงเล่นขำๆหรือว่าเราจะจะเป้านะครับ ก็ตัดมันตามสูตร ถ้างั้นมันจะ บางทีมันท้อครับ แล้วก็หากลุ่มคุยครับ หากลุ่มคุยโพสต์รีวิวรีวิวนู่นนี่นั่น ยิงโชว์ให้เพื่อนดูเนี่ย มันจะไม่เบื่อนะครับ โอเคครับผม มีความสุข กับการยิงหนังสติ๊กครับ สวัสดีครับ